ละครสั้นเรื่อง เมื่อครอบครัวไปเที่ยวทะเล จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไปดูกัน โอเคพวกเราวันเนี้ย ลูกๆอยากไปเที่ยวทะเลกันไหม อยากไปค่ะ ถ้าทางน่าจะอยากไปกันนะเด็กๆถ้าอย่างนั้นไปกันเลยลูกๆโอเคครับ โอเคค่ะ แต่วันนี้ก็น่าจะได้ไปค้างด้วยนะ ผมอยากไป มากเลยครับ หนูก็เหมือนกันดูชีมีต้นไม้ด้วยอะ ใช่แล้วลูกๆวันนี้จะไปค้างกันด้วยนะ โอ๊ยรถอันนั้นไม่ได้เออชึบ โหตื่นเต้นจังเลยดูสิเนี่ยมีบ้านด้วย ใช่แล้วคุณเราก็จะไปค้างที่นั่นกันโอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกเพราะรถเราไม่พัง นี่เป็นไงลูก เป็นไงโมเดลสีโปรดลูกเลยนะ เย้หนูชอบสีชมพู ไปลูกลงมาได้แล้วจะได้ไปเล่นน้ำด้วยนะ โหพี่คิดว่าข้างนอกอ่ะถ้าพี่ไปเล่นน้ำด้วยอ่ะก็น่าจะสนุกมากๆเลยอ่ะมีเกาะด้วย หืม พี่คะผมลงจากรถไม่ได้ อ๋อเหรอลงมาลงมา โอเคเดี๋ยวพ่อจะไปเก็บของก่อนนะลูกๆถ้าอย่างนั้นลูกๆไปเตรียมตัวกันนะ โอเคครับโอเคค่ะ ไปกันคุณ โอเค ดูดิมีที่นอนดูดาวด้วยนะคุณมีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีแบบว่าเตียงให้ ให้โอโม่ด้วย เนี่ย โหข้างนอกลมเย็นมากเลย ใช่แล้วไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับคุณเดี๋ยวผมมา นี่เก็บตรงนี้เลย เก็บเสร็จแล้ว โห ลมเย็นมากเลย มีห้องน้ำไหมเนี่ยพ่อไม่รู้ด้วยนะ โห ข้างนอกดูสิก้อนเมฆอย่างเยอะเลยนะลูก เย้เย้หนูชอบก้อนเมฆชอบมากเลย ดีแล้วลูก โหอาหารน่ากินมากเลย โหเราเตรียมไว้สำหรับวันนี้เลยนะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นลูกๆอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่ากินข้าวก่อนดีกว่าลูก เดี๋ยวพ่อจะเตรียมข้าวให้ลูกนะ เอามาวางไว้บนโต๊ะกิน หรือจะกินโต๊ะตรงนี้ก็ได้ เขาเรียกว่าโต๊ะอะไรนะ โต๊ะโทคัตสึนะลูก โอเคค่ะ โอเค ดูสินี่คือเตียงของน้องนะ ครับ อันนี้คือที่ปิ้งย่าง ครับ อันนี้คือจักรยาน ครับ ดูสิมีห้องด้วยอ่ะ น่านอนมากเลย <coughs> เป็นนั่งรอที่โต๊ะเลยนะลูก โอเค นั่งกัน ชึบ โอเคครับ งั้มงั้มอร่อย ใช่แล้วลูกพ่อเตรียมไว้ให้เลยนะ หนูชอบมากเลย ยูชิมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะ ใช่แล้วลูก กินเยอะๆเลยนะ จะได้โตไวๆ โอเคค่ะ อร่อย ลูกเรานี่พูดได้เยอะเลยนะ แต่ยังท่องกอไก่ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องไปฝึกท่อง กอไก่ได้เหรอ <laughs> ถามแล้วอะ อืมน้องหนูจะหมดแล้วนะ โอเคลูก ถ้าหมดแล้วลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวว่ายน้ำเลยนะลูก โอเคค่ะ เหอดูสิชายเยสวยมากเลย มีเกาะอะไรเนี่ย น่าไปจัง ไปดีกว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไหนพ่อเตรียมมาให้เราหรือยัง นี่ไงเต็มเลย สมมตินะคะสมมติ และก็เสร็จแล้ว ผมอยู่นี่ค่ะผมกินเสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิเจ้าตัวเล็ก โอเคครับแกแดนได้แล้วครับ โอเคลูก ลูกไป นั่งไปเล่นน้ำเลยลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะดูวิวนะลูก โอเคค่ะ ไปคุณนั่งกัน วันนี้ลมเย็นมากเลยนะคุณ จริงเหรอโหลมเย็นมากเลย ใช่แล้วเหมาะสำหรับวันโรแมนติกของพวกเราสองคนเลย เฮ้เดี๋ยวพ่อกับแม่จังเลยพ่อกับแม่ก็รักกันจังเลย ไปกันน้อง โอเคครับ ไป เย่เย่ชาเยชาเยพี่ว่ายน้ำเป็นแล้วนะ น้องว่ายน้ำเป็นไหม เป็นครับ เป็นหรอ ยังไม่ได้ฝึกเลยนะ ไงน้ำป่อมแปม น้ำป่อมแปม น่าหนุกเนาะน่าหนุก น่าหนุกจ้าครับน่าหนุก ผมอยากไปเกาะตรงนั้นน่ะ ได้เลยเดี๋ยวพี่พาขี่หลัง จึ๊บจึ๊บ โอเค ไปกันเลย ชึบชึบชึบ ระวังนะพี่ดำน้ำเก่ง หรอ โอเค โอ้ย น้องดำน้ำได้ไหมอ่ะ ดำน้ำได้นะครับ แต่ว่าผมกลัวหายใจไม่ออก หรอ โอเคในที่สุดเราก็มาถึงก่อนนะครับจนกว่าจะมาถึงนี้ผมจะร้องไห้เลยอ่ะ หรอ ไม่ต้องร้องนะ วันนี้เป็นวันที่ดี ไหนดูชิเกาะโอ้บ้านเราอยู่นู่น ไหน โห มีต้นไม้เยอะเลย อะไรเนี่ย ไม่จมด้วย นี่มันเห็ด เราเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเห็ดนะ เห็ดพวกนี้กินได้ แต่เราไม่กินหรอกสกปรกไม่ได้ล้าง อุ้ยหอยน่าสะสม เหรอ ครับ ผมชอบสะสมหอย หอยนะ ไม่ใช่อะไรสักอย่าง อุ้ยอะไรอ่ะมะพร้าวเหรอ ใช่แล้ว จึ๊บจึ๊บไม่กลิ้ง หนักมากเลยอ่ะ ฟักทอง เสาไฟ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย มีอะไรเยอะแยะแล้วก็อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทุกคน เราไม่รู้อ่ะ โหต้นไม้เยอะเลย เดี๋ยวว่าเรากลับดีกว่า เดี๋ยวพ่อกับแม่ว่า ใช่ โหเย็นแล้วเหรอ เจ๊กอบ ดูสิข้างล่างมีปลาดาวด้วย โอ้ย พี่รู้สึกแปลกๆนะ ว้ายปวดฉี่อะถอดห่วงยางออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่งั้นฉี่ราดรถห่วงยางแน่ๆเลย ไปดีกว่า เอ้ยแฮมเบอร์เกอร์น่ากินนะแต่อย่าเพิ่งกินดีกว่า เดี๋ยวขี้ราดรถแฮมเบอร์เกอร์ ได้ นั่นไงห้องน้ำเจอแล้ว ใช่เหรอน้องเดี๋ยวหรือว่าจะเป็นที่พักของคนอื่นหรือเปล่าไม่น่าใช่ห้องน้ำหรอกนะ ลองเข้าไปดูหน่อยก็ได้ อ้าวห้องน้ำจริงๆด้วย จะได้ไปอาบน้ำข้างใน นี่ไงมีเสื้อเตรียมไว้เลย น้องคลีตรงนี้ได้ไหม ได้ครับ ผมขอ ไปเข้าก่อนนะ โอเค โอ้ยปวดท้องอ่ะ โอ้ยเมื่อวานไม่น่ากินส้มตำเยอะเลย รู้สึกปวดท้องเลยอ่ะ เฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ปวดท้อง ปวดท้อง ดูสิตูดบิดแล้วเนี่ย ดุกดิกเลย โอ้ย อะไรเนี่ย นั่นไงห้องน้ำเจอสักทีอะไรเนี่ย โอ้ย ใครเป็นเจ้าของก็ขออภัยด้วย ขออนุญาตครับ เอา ลูกทำอะไร เออค่ะ ทำไมคะ อุ้ยพี่ครับที่นี่ดีมากเลยมีที่ฉีดตูดด้วย ใช่ พ่อ พ่อปวดฉี่ใช่ไหมล่ะ พ่อก็มาฉี่สิ ไม่ได้ เดี๋ยวลูกก็มองพ่ออีกอย่าง พ่อปวดขี้ไม่ได้ปวดฉี่ แล้วในนี้ไม่ใช่ ออกไปข้างนอก อุ้ยจะขี้ตรงไหนดีเนี่ย โอ้ย ปวดขี้ อะไรเนี่ย ต้นไม้ เยอะจังเลย นั่นอะไรเนี่ย ก้อนหินเหรอ หรือว่าส้วม เอ้ยเอ้ยส้วม ส้วมที่รัก เอ้ย แล้วต้องใช้ขันลาใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ตรงขี้ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย เสร็จสักที ลูกนานจังเลย อย่าบอกนะว่าไปกินส้มตำ เออใช่ เมื่อวานกินส้มตำเยอะเหมือนกัน ปวดทั้งคู่เลยไหม ไม่ได้ฟังที่แม่เตือนเลย โอ้ย รีบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะไป ซักแป๊บตอนเย็นๆก็จะพาลูกขึ้นไปตรงนี้ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้แหละ โอ้คนไปขี้มาเหรอ ฉันบอกแล้ว โอ้ย จะบายตูดมากเลยครับ ใช่ ไปกันไปกัน อ๋อรอหนูก่อนหนูมาแล้ว โอ้ยเหมือนไม่ได้เดินเลยเนี่ย โอ้ย เดินช้าจังเลยเรา จ้ากอบ โอ้ ลูกไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ เหรอคะ จริงด้วยต้องไปอาบน้ำก่อนนะโอ้โห ไปอาบน้ำกัน โอ้ชาเดินมาตั้งไกล โอ้ยขี้เปื้อนตูดปะเนี่ย ไม่ได้ขาไปเลยอ๋อ นึกว่าขี้เปื้อนตูด แต่โอ้ยแขนน้องจะหักหรือเปล่าเนี่ย มันเบี้ยวเบี้ยวแปลกๆไม่ได้หักครับ แต่มันจะหลุดครับ มันก็เหมือนกันไหมจ๊ะน้อง อาบน้ำ นี่อาบทั้งชุดอย่างนี้เลย สระผมเลยดีไหมนะ ไม่ต้องสระหรอก แต่มันก็โดนผมอยู่ดีแหละ โอเคน้องไปอาบอ่างนู้นสิจ้ามาอาบของพี่ทำไม โหน้ำเย็นจัง น้องอาบตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องตามพี่ ดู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 นะตอนอาบน้ำเสร็จ โอ้ ดูสิ ตอนเย็นก็ลมเย็นเหมือนกันนั้นเนี่ย ครับ เดี๋ยวพาน้องไปปั่นจักรยานเล่นดีไหม ไปปั่นกับแม่ โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อนั่งดูทีวีข้างในนะ โอเค เข้าไปนั่งดูทีวีก่อนดีกว่าลาลาลานี่ไง สองสีซะด้วย โอเค ลูกไปกันโอเคค่ะ หนู ลูกแม่ไปกันลูก เด็กครับ นี่จักรยาน อุ้ยให้ตามมานี่หว่า <laughs> จึ๊บ ไปกัน เย่ทำไมลูกขี่ติดน้องจังเลย เปล่าค่ะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เย่ โอ้ยน้องปั่นไม่ทันอ่ะ ปั่นวนๆดีกว่า น้องจะได้ตามทัน ก็ผมตามไม่ทันเลย หนูอย่าร้องนะจ๊ะ อ้าว ดูสิเนี่ยอะไรเนี่ย มีคนมาปิ้งย่างกันแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ โอ้น้องผมนะคะเดี๋ยวจะอยากจับเด็กกินฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดี นายชื่ออะไร โอ้ย สวัสดีครับเชียครับ เขาไม่ใช่อายุเดียวกับหนูนะ หรอ สวัสดีครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับสิ ชื่ออะไรครับ ผมชื่อว่าวินครับ อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ มันชื่อพ่อเรานี่หว่า สวัสดีค่ะ ผู้หญิงเยอะจังเลย แซวซะหน่อย ดูสิเนี่ย โอ้ เขากินกันแต่พวกเรากินไปแล้วก็อิ่มสิคะไม่ได้หิวต่อ โอ้ยน้องผมด้วย แม่รอน้องหน่อยน้องจะร้อง โอ้ลูกลูกลูกมามามา น้องผมด้วยสิคะ ผมไม่ต้องร้อง ไปไปไป โอ้ย ดีนะผ้าที่ปิดไว้อย่ายุงไม่เข้าไปลูกออกมา โอ้ยลูกอย่าดันจักรยานเพื่อนพี่พี่แม่แม่พี่แม่ ลูกอย่าดันจักรยานแม่ดิ ดีจักรยานอันนี้หมดแหละ ไปเข้ากันเข้าเต็นท์เข้าห้องเข้าบ้านเอ้ยพูดไงดี ดูทีวีเหรอคะใช่ครับพ่อดูทีวี โหถ้างั้นแม่ดูโทรศัพท์แล้วกันจะได้ไม่ต้องไปแย่งรายการพ่อ ให้ดูอย่างสบายใจไม่ต้องแย่งทีวีพ่อดู อะไรมองทำไมคะมองทีวีสิอย่ามามองแม่ เออก็เปล่าอ่ะเห็นอะไรเห็นเออเห็นการ์ตูนที่แม่ดูมันน่าสนุกดีอะดูของตัวเองค่ะเอางั้นก็ได้ เฮ้ยดูสิ เตียงนอนเยอะเลยนี่เตียงนอนพี่เตียงนอนแม่เตียงนอนพ่อ เหยียบหมอนเลยหยอกเล่น ลูกชีพ่อกับแม่ยุกการ์ตูนสนุกจังแฮมเบอร์เกอร์พ่อระวังแฮมเบอร์เกอร์จะเน่าเอานะลูกก็ไปกินสิพ่อรอลูกกับน้องกินอยู่เหรอ ไปกินกันไม่ต้องแปรงฟันหรอก เดี๋ยวแปรงพรุ่งนี้โอ้ยหอมมากเลยค่ะ อืมน้ำน้ำอร่อยโหมันใหญ่ไปมั้ยเนี่ยตอนแรกก็นึกว่ามันจะเท่าแฮมเบอร์เกอร์ปกติ จ้ากอฟจะอิ่มตายไหมเนาะรู้สึกใหญ่มากเลยกอฟเหมือนตุ๊กตาโล น้ำน้ำอร่อย อิ่มแล้วอ่ะ อุ้ยหมดแล้วหมดแล้ว คนอื่นเขายังไม่ไปกันเลย หาเอาทิชชู่เปียกไหมน้องพี่จะได้เอามาเช็ดหน้าโอเคครับเช็ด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  โอเค โอ้ยทำไมผ้าห่มพ่อมันสวยอย่างนี้ อู้ลายสวยมากเลยผ้าห่มแม่ก็ลายสวยผ้าห่มเรานี่ลายสวยกว่าคนอื่นนี่นะเนี่ยผมมันเป็นผ้าห่มอ่ะ ไม่ต้องร้อง ตุ๊กตาสิ ว้าวสวยมากเลยค่ะ นั่นเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะลูกลูกรอก่อนนะ โอเคค่ะจะได้นอนกันโอเคนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะลูกมีการบ้านไหมจ๊ะ อ๋อหนูมีค่ะน้องไม่มีหรอกเพราะน้องยังไม่เคย เพราะน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะ หนูมีหนูอยากหนูเอามาแล้วโอเคลูกเป็นนั่งไปนอนทำเลย โอ้ยถ้าปั่นจักรยานมันก็จะเร็วกว่าสิ ใช่คนอื่นเขากลับไปกันหมดแล้ว อ้าว ยังไม่กลับกันอีกเหรอวะ โถ่เอ้ย ดีห้องน้ำยังไม่เต็ม เข้าก่อน เฮ้ย โอเค เข้าห้องเข้าบ้านกันขอเรียกว่าบ้านก็แล้วกันนะคะทุกคน แล้วคนอื่นก็ยังอยู่กันอีกโอ้ย ไม่กลัวกันเลยเหรอเนี่ยมืดประมาณนี้ผีออกแล้วมั้ง อะไรเนี่ยแจ้งเตือนมาทำไม อ้าวลูกไม่ทำเหรอหนูการบ้านแค่อ่านหนังสือค่ะ อืมลูกเต้นระวังหัวพี่เขานะระวังโดนหัวพี่ดูเต้นดิทุกคนดูน้องเต้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปนะจ๊ะอันนี้สมมุตินะคะว่าถ่ายคลิป จอจีปาโววะกุดุงกุดุงฮโจฮาว ยิงจ้าครับยิงจ้าดูดู ดูถ้าเต้นเด็กธรรมดาครับเต้นเอาจริงอย่างนี้เลย <laughs> สวัสดีลูก ไปลูกไปนอนกันแต่ก่อนนอนต้องทำสิ่งนี้นะ กราบพระก่อนต้องกราบนะจ๊ะลูกโอเคค่ะ ผมต้องกราบบนเตียงของผม ถ้าอยากนอนกับพี่ก็มากราบที่เตียงพี่ก็ได้จ้า เหมือนจะเกินสามครั้งนะจ๊ะหยุดก่อนหยุดก่อนก็ได้นะเด็กครับ เออคนอื่นก็นอนกันหมดแล้วมาหนูยังไม่อยากนอนเลย ลูกก็ไปสำรวจก่อนก็ได้ มีข้างหลังบ้านน่ะ ที่มันจะมีแบบว่าพวกอะไรอ่ะพวกที่เล่นน่ะ เออ หรอ อุ้ยน่าเล่น ยังมาไม่ถึงเลยพูดน่าเล่นแหละอู้อะไรเนี่ย ของเล่นเยอะเลย แต่เราไม่เล่นหรอกไปนอนดีกว่า นี่ไงพรมเช็ดเท้า อยู่นี่ ชึบชึบเช็ดเท้า เช็ดเท้า ฟึบฟึบฟึบ โอเคหนูมาแล้วหนูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าอย่าเหยียบจำลูก โอเคค่ะ ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำไปติดเชื้อน้องมาแล้วท่าเต้นแสนน่าจะคุ้นเคย โอ้ยข้ามมาเตียงแม่แล้วอะเหือเหือเหือ นี่นินจาน้องน้องดูดิ น้องนอนจะลูกอ่ะเหรอ โอเค ปึ๊บปึ๊บอะจุโป อะตั้งจูเอออยู่เฮาเช่าวิววิววิวติ้วติ้วบนตัวแม่นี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 ่เบี้ยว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 เลยเบี้ยวเลย ว้าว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 ตามไม่ทันละโอ้ยเวียนหัวเหรอลูกไปกินยาไหมเปล่าค่ะมันเต้นเบี้ยวอ่ะอื้อวื้อวื้อวื้อ นี่ไงนี่แน่เป็นกระต่ายหมุนติ้วติ้วติ้วเลยอืออือเออไงล่ะ นี่ถ้าน้องเห็นนะน้องจะเลียนแบบหนูแน่นอนนี่นี่อีชอบตอนนี้ชอบท่านี้นี่ เป็นกระต่ายน้อยน่ารัก เฮ้ยเหนื่อยค่อยเล่นนอนดีกว่า ดีแล้วลูกนอนเลย โอเค และณตอนกลางคืนประมาณนี้ ก็จะ ผีแมวได้ปรากฏตัว มาหลอกหลอน มีใครอยู่ไหมคะฟู มาให้ผมกัดจะดีๆนะคะฟู มาอย่างนี้นะคะผมจะกินพวกคุณให้หมดเลยครับอ่ะเฮียอ่ะเฮียอ่ะเฮีย มาอย่างนี้ครับเปิดประตู ประตูเหรอหรือไม่ใช่ แม่เกิดอะไรขึ้น เอ่อ มีคนมากวนจ้ะลูก นี่ใคร ผมเองครับผีแมวสุดหลอน นี่อย่ามาหลอนต่อหน้าฉันนะเดี๋ยวฉันจะตีเลย นี่อยากมีเรื่องเหรอ มาดูข้างหลังก่อนสิคะฟูอะไร ลูกไปนอนก่อนนะจ๊ะ เออแม่หนูจะเชียร์แม่ค่ะ มา มาได้อยากสู้กันใช่ไหมล่ะ โอ้ยผมแล้วอ๋อผมน้าเหมียวเองไง อย่ามาหลอกน้าเหมียวนอนแล้วเขานอนประประเวลาประมาณนี้แหละอย่ามากวนพวกเราเวลานอนหลับสิเดี๋ยวเตะเลย อ๋อแล้วตีผมเลยหาฟู เราทำผมเลยนะคะฟู อย่ามาฟูฟูฟูอะไรเป็นปาก มานี่มานี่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 โอ้ยครับผมปิวแล้วผมปิวแล้วหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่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 โอ้ครับผมหยุดก่อนครับท่านคุณหญิงครับหยุดก่อนก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนก่อน แล้วปลดเถอะครับหยุดทำก่อนนะคะฟูแล้วผมยอมไม่มากวนตอนคนนอนนะคะฟูแล้วปลดเถอะครับหยุดครับผมขอขอมาครับฟูหยุดก่อนครับผมไม่ทำอะไรแล้วค่ะฟู เออ รีบมาฟูต่อหน้าที่นี่ จะจับลงทะเลเลย ไปคนอื่นเขากลับกันหมดแล้วใช่ไหม ขาฟู เนี่ยบาร์บีคิวยังอยู่ไปกินไป เนี่ยมีอะไรกินเยอะเลย ไปกิน ขาฟู ที่หลังอย่ามาอีกนะ ขาฟู เป็นปากแมวตัวนี้มากเลยรีบไปดีกว่า เดี๋ยวลูกไม่ได้นอนพรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนี่หว่า ไปนอนจ้าเด็กๆ น่าจะนอนกันหมดแล้วเนาะดูสิ โอ้โห บรรยากาศมืดน่ากลัวมากเลย รู้สึกน่ากลัวนะแต่ไม่เป็นไร นอนเลยนอนนะคะลูกแม่จะนอนบ้างเฮ้ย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  สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะคะ กดไลค์ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปดูอย่างอื่นนะคะ ช่วยกดตอนนี้ให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็ออกความคิดเห็นให้ด้วยนะคะ ช่วยออกความคิดเห็นให้ด้วย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ